มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ อร่อยด้วยกันนะคะ เมนูนี้ก็อร่อยค่ะ มีหมี่ลวก หรือว่าจะชอบเส้นขนมจีนก็ได้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า แล้วก็น้ำจิ้มหวานนะคะเพื่อนๆ เมนูวันนี้จ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ กำลังทานเลย อร่อยจ้า น่าอร่อยค่ะ